ก็กลับมาดูตัวเองนะฮะว่าเอ้ยตัวเองมันเกินไปไหมมันพูดจาที่มันรุนแรงไปไหมอย่างเงี้ยคือต้องขอโทษด้วยนะครับ
ที่สุดของพิธีกรที่ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม มีรางวัลการันตีมากมาย แถมยังช่วยเหลือสังคม ตีแผ่ประเด็นร้อนให้คนในสังคมได้รับรู้ แต่ล่าสุดก็ถูกตำหนิติเตียนนะครับ กับคำพูดคำจาที่ดูไม่เหมาะสมในการทำหน้าที่พิธีกร ขณะที่เจ้าตัวกำลังดำเนินรายการโหนกระแส แถมยังมีการไล่บล็อกบรรดาคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยจะสร้างสรรค์เท่าไหร่ งานนี้พี่หนุ่มนั้นก็โชว์ความเป็นมืออาชีพน้อมรับคำติชมครับ
ผมเนี่ยบอกตรงต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าก็ shot feel ตัวเองเหมือนกันนะเพราะมันมีอารมณ์ที่เรียกว่าค่อนข้างจะรุนแรงนะครับเพราะว่ามันอาจจะปัจจัยจากการเห็นเรื่องราวต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับแต่เรื่องทองมายันเรื่องเมื่อวานนี้นะครับเรื่องของรถบัสก็ทำให้ผมเองเนี่ยอารมณ์มันค่อนข้างจะขุ่นมัวหน่อยอาจจะมีการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่นะครับในรายการก็อาจจะใช้คำพูดที่มันไม่เหมาะสมอะไรออกไป แล้วมีคนเตือนมานะฮะว่าแบบพี่หนุ่มระวังหน่อยเพราะว่าบางทีพูดอะไรออกไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยเหมาะก็ต้องกราบขอบคุณจริงๆนะครับก็กลับมาดูตัวเองนะฮะว่าเอ้ยตัวเองมันเกินไปไหมมันพูดจาที่มันรุนแรงไปไหมอย่างเงี้ยคือต้องขอโทษด้วยนะครับก็พยายามจะ เปลี่ยนแปลงให้แล้วก็พยายามจะควบคุมตัวเองให้มากกว่านี้นะครับแต่มันเครียดอะนะอาจจะเป็นวัยทองของคนแก่ด้วย
และนั่นก็ถือว่าเป็นคำพูดจากใจพี่หนุ่มนะครับ และน่าชื่นชมยกย่องมากๆครับ กับการทำหน้าที่พิธีกรที่น้อมรับคำติชม พร้อมทั้งการแบกรับภาวะทางอารมณ์ที่ต้องนำเสนอข้อมูลข่าวสาร และปัญหาต่างๆ มากมายในสังคม ให้พวกเราทุกคนได้รับรู้ครับ
ขี้คุยชาแนล ฝากกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ